สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ถ้าใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็กดติดตามไว้ได้เลย เวลาที่เจอรถสวยๆ ราคาไม่แพงน่าใช้จะนำมาฝากนะครับสำหรับคันนี้ชวนมาชมนะครับ เป็น โตโยต้า Wish นะครับ รถปี 2004 นะครับ เครื่อง 2.0 ออโต้นะครับ คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 153,000 บาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจไปทดสอบไปดูรถได้นะครับ รถใช้งานอยู่ปกตินะครับ แต่ว่าเขาก็แจ้งมาว่าขายตามสภาพนะครับ ราคาก็จึงอยู่ประมาณนี้ ตามสภาพนี้ก็คือรถใช้งานได้ปกติครับ ที่เหลือถ้าท่านสนใจก็ต้องไปชมเองครับว่ายังใช้งานได้สมบูรณ์ได้ขนาดไหนนะครับ แต่ราคาที่เปิดมาเขาก็ยืนยันอยู่นะครับว่ารถใช้งานปกติอยู่ทุกวันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ต้องไปทดสอบนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปดูนะครับ ในราคาแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ เอามาทำค่อยๆทำค่อยๆใช้ไปนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดไว้แล้วนะครับ ก็ช่วยให้ประหยัดได้ แต่ก็ต้องอย่างที่บอกนะครับ พาช่างไปดูนะครับ เราก็จะได้นำรถกลับมาใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่ต้องกังวลใจ เอาไว้ใช้งานครับ ราคาแบบนี้ถือว่าคุ้มนะครับ เป็นรถขนาดครอบครัวนะครับ 4-5 คนก็ไปไหนมาไหนได้สบายนะครับ เดินทางได้ข้างหลังก็เก็บของได้นะครับ จะบรรทุกก็ได้นิดหน่อย จะค้าขายก็ดีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ต้องไปชมไปทดลองขับไปเจรจาต่อรองนะครับ ที่สำคัญนะครับถ้าอยากรู้ว่า รายละเอียดเป็นยังไงแล้วก็ข้อมูลแบบไหนนะครับ อีกทั้งยังสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับใน Wish Club Toyota Wish Club นะครับ ในเพจ Facebook ก็มีนะครับ ใน YouTube ก็มีคนมารีวิวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากนำกลับไปใช้งานก็ไปทดสอบขับนั่นแหละครับ แล้วก็ค่อยว่ากัน แต่ที่สำคัญนะครับจะดูเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ ว่าตรงจริงหรือเปล่าแล้วก็ค่อยจ่ายเงินนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปดูนะครับ จะได้สบายใจอย่างที่กล่าวไว้ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้รถที่ถูกใจก็ศึกษาข้อมูลไว้ก่อนนะครับ รวบรวมงบประมาณไว้ เวลาที่เราเจอรถที่ถูกใจ เราจะได้จัดการซื้อมาเป็นของเราได้ทันทีนะครับ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ABS Airbag นะครับ ก็สภาพพร้อมใช้งานครับ ไปเช็คไปตรวจสอบได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ